สวัสดีครับ วันนี้มากับข้าวตอนชาแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบ จริงๆเขาเก่งเรื่องเนื้อ แต่วันนี้ผมสั่งอีกเมนูหนึ่งมา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคือร้านอะไรครับ ร้านนี้ครับ อ่า ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บซีด จริงๆเขาชื่อต้มยำซีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่แถวท่ารัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวทะเล วันนี้ลองสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเข้ามาดูว่าจะเด็ดขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวดูอีกนะครับว่าผมสั่งเมนูอะไรมาอีก เดี๋ยวไปดูแล้วก็ไปลองชิมกันดูครับ ไปดูกันครับ มากันละครับสำหรับเมนูแรกนี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล โอ้ยดูครับนี่สาบานได้ว่านี่คือราคา ห้าสิบบาทนะโอ้โหมากุ้งตัวโตๆอย่างเงี้ยสองตัวนะครับลูกชิ้นปลาอีกปลาหมึกอีกไข่อีกนะครับเดี๋ยวลองมาชิมดูอ่ะเดี๋ยวผมชิมน้ำก่อนนะครับ ชิมน้ำมาดูนะโอ้โหอันนี้ผมสั่งเผ็ดปกตินะครับ มันเลือกความเผ็ดได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูครับ โอ้โห ความเผ็ดของเขานะครับ แซ่บซีดสมชื่อจริงๆครับอ่าใครชอบสายหวานนะร้านนี้ความหวานจะโดดขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นจะตามด้วยความเผ็ดเนาะแล้วก็รสชาติอื่นๆจะตามมาโอ้ย นะครับอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูนี่ครับ เดี๋ยวลองชิมปลาหมึกดูนะครับว่าจะเป็นกลิ่นคาวไหมนะครับลองดูนะครับ เน้นๆนะครับ อืม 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 ปลาหมึกลวกออกมาได้กำลังดีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวของไม่ไอตัวของอาหารทะเลอ่ะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาชิมลูกชิ้นปลาดู ให้มาสองลูกนะครับใหญ่ๆเนี่ยห้าสิบบาทนะครับ ดูครับ ยัดเลยครับ อืม อืม บอกเลยครับว่าเขาใช้ของคุณภาพเกรดค่อนข้างจะดีแล้วไม่มีกลิ่นคาวประเด็นคือโอ้โหเดี๋ยวดูเส้นวันนี้ผมสั่งเส้นนี่นะ เส้นบะหมี่นะครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองนะหนึ่งคำเน้นๆนะครับสำหรับบะหมี่นะครับ เน้นๆเลยนะครับโอ้ยมาเป็นคำเลยครับ อืม วันนี้ผมสั่งเป็นบะหมี่เหลืองนะครับ ก็ ทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็ตัวของเส้นเนี่ยก็ลวกออกมาได้แบบนุ่มพอดีเป๊ะนะครับ ไม่แข็งจนเกินไป โอ้ยังไงต้องลองครับในราคาแค่แบบเนี่ยห้าสิบบาทนะครับ ไข่ก็ยังมีนะครับ กุ้งอีกสองตัวเน้นๆเนาะโอ้สุดยอดครับ เมนูนี้ยังไงต้องลองครับ ผมบอกเลยนะครับ ยังไงต้องลองครับ มาอีกกันเมนูหนึ่งครับโอ้โหนี่คือเมนูนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกับนี่ครับ นี่คือ เกาเหลาต้มอ่าไม่ใช่ต้มยำเกาเหลาน้ำใส เดี๋ยวผมลองชิมน้ำก่อนก่อน ขอน้ำนิดนึงนะครับข้นคลักเลยนะครับ โอ้โหน้ำส้ม น้ำต้มกระดูก หวานจิ๊บเลยครับหืม แล้วเขาบอกว่าทีเด็ดของร้านนี้ก็คือเกี๊ยว เดี๋ยวผมลองชิมเกี๊ยวเขาเนี่ยโหหนึ่งคำนะเน้นๆเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ อืม อืมเข้าใจแล้วครับ ว่าทำไมที่นี่ถึงเด่นเรื่องเกี๊ยว แป้งบางมากนะครับ แล้วตัวของหมูเนี่ย ก็แบบมีรสชาติปรุงมาแล้วไส้เขาอร่อยเลยครับ เน้นดีนะอ่ะเดี๋ยวลองมาชิมหมูนุ่มมาดูว่าเป็นยังไงครับ หมูหมักหรือหมูนุ่มเนี่ยลองดูนะครับ ว่าว่าจะเป็นยังไงรสชาติเนาะ เน้นๆเลยนะครับ อืม อืม นี่เป็นหมูหมักเฉยๆหมูสดเฉยๆครับ ไม่ได้หมักอะไรนะครับ ก็ก็ถือว่าไม่ว่าจะตัวน้ำซุปตัวเกี๊ยวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูลูกชิ้นอีกทีนึง ลูกชิ้นหมูนะเด็ดๆเลยครับ อืม อืม ตัวของลูกชิ้นเนี่ย ก็เขาใช้ของมีคุณภาพนะครับ เกาเหลาเนี่ยเอามากินตัดกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่นะครับ บอกเลยนะครับว่าเมนูนี้ใครไปแล้วสำหรับใครที่ไม่ใช่สายแบบ เผ็ดๆนะ งั้นเอาเมนูนี้ไปลองครับได้ครับเกาเหลาครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแซ่บซีดอ่ะเนี่ยถ้าผมอ่านชื่อผิดเดี๋ยวผมใส่ชื่อข้างล่างให้ อ่ามาพูดถึงเรื่องของก๋วยเตี๋ยวต้มยำก่อนนะครับ เครื่องต้มยำมาครบนะครับ รสชาติใครชอบออกหวานเนี่ยร้านนี้แนะนำนะครับ จะหวานนำขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วรสชาติอื่นจะตามมา ถามว่าคุ้มไหมกับราคา ห้าสิบ ผมบอกว่าโคตรคุ้มนะครับ กุ้งด้วย ให้กุ้งให้ปลาหมึกนะครับ และยังไม่พอมีลูกชิ้นปลาอีกนะครับ ยังไงต้องลองร้านนี้เมนูนี้ผ่าน อีกเมนูหนึ่งผมมองว่าใครที่ไม่ชอบทานต้มยำ ใครที่หลบเนื้อแล้วมาลองทานเปิดใจเมนูนี้ดูคือก๋วยเตี๋ยวหมูกับเกาเหลาหมู เกี๊ยวเขาเนี่ยอร่อยมากนะครับ ต้องสั่งเลยนะครับ เกี๊ยวเนี่ยแป้งบางหมูมีรสชาติปรุงมาอย่างดี แต่ตัวของลูกชิ้นกับตัวของหมูนั่นคือเป็นปกติ ถามว่าใช้ของคุณภาพเกรดดีไหมก็ตอบว่าดีครับ แล้วก็ตัวน้ำซุปก็ดีนะครับ ถือว่าร้านเนี้ยยังไงต้องไปลองทาน ผมว่าใครที่แบบยังหาร้านก๋วยเตี๋ยวแบบ รสชาติแบบบ้านๆร้านนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับยังไงต้องไปลองครับเด็ดครับ